สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับและสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ Lisa กับนี่เลยงาน F1 Miami GP นะครับ Lisa เข้าร่วมแล้วจริงๆด้วยหลังจากที่ก่อนหน้านี้แฟนๆคือลุ้นกันมากๆเลยว่า Lisa เนี่ยจะมาหรือเปล่าจะเข้าไหมหรือไม่เข้างานนะสุดท้ายประมาณตีสองกว่าๆเนี่ย Lisa ก็เช็คอินนะครับมีแฟนคลับเจอแล้วไม่พอสื่อก็คือลงข่าวลงรูป Lisa ที่งาน F1 Miami GP กันเพียบเลย ปรากฏตัวนะครับในงานด้วยลุคที่แบบเก๋มากๆ มีความทำการบ้านมาดีสุดๆ เสื้อกระโปรงที่ก็มีความแบบแอบซิ่งซิ่งหน่อยๆนะครับ แล้วก็กระเป๋าที่ Lisa ใช้เป็นกระเป๋าหมวกกันน็อกนั่นเอง ตอนแรกนึกว่า Lisa เนี่ยถือหมวกกันน็อกเพื่อจะไปถ่ายรูปกับรถ แต่ความจริงแล้วเป็นกระเป๋านะครับของแบรนด์บอยนั่นเองราคาเนี่ยหลักแสนกันเลยทีเดียว Lisa เนี่ยก็ทำการบ้านมาอย่างตั้งใจนะครับ ทั้งลุคเสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างคือเป๊ะพร้อมเข้าแข่งขันในแบบฉบับของ Lisa เอง และที่สำคัญ Lisa ได้รับโอกาสที่ดีมากๆเลยนะครับกับการโบกธงตราหมากรุกนั่นเอง ซึ่งเป็นการโบกเพื่อที่จะจบการแข่งขันนะครับ ไม่สามารถทำการแข่งขันต่อได้อีกแล้ว เมื่อธงนี้ถูกโบกขึ้น ในงานครั้งนี้ก็มีคนดังมากมาย แต่ว่าทางงานนั้นเลือกให้ Lisa ของเรานั้นมาเป็นคนโบกธงนี้นั่นเองนะครับ และก็เมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีดาราระดับโลกอีกหนึ่งคน อย่างทอมฮอลแลนด์ ปีนี้เป็นหน้าที่ของ Lisa ที่ได้รับโอกาสที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นซีนใหญ่ซีนโตในงานนี้เลยนะครับเรียกได้ว่า Lisa ของเรานั้นเขย่าอีกหนึ่งวงการแล้วเป็นวงการ F1 หรือว่าวงการแข่งขันรถนั่นเองรถซิ่งแบบสาวชุง ในงานครั้งนี้เนี่ยคุณเฟเดริกก็ไปด้วยนะครับ มีคลิปแล้วก็รูปบางส่วนที่แฟนๆเนี่ยเห็นว่า Lisa กับคุณเฟเดริกเข้างานมาด้วยกัน และก็มีพี่อลิสเนี่ยมาด้วยนะครับ มาดูแลความเรียบร้อยแล้วก็มาเป็นเพื่อนกับ Lisa คุณเฟเดริกกับ Lisa เนี่ยก็น่ารักมากๆเลยงานนี้ก็มาด้วยกันอีกแล้วนะครับแถมคุณเฟเดริกเนี่ยก็ยังเดินใกล้ๆกับ Lisa ไม่ห่างไปไหนคอยดูแลอย่างดี F1 Miami GP ปีนี้คือปังเกิดนะครับ มี Lisa ของเราเข้าร่วมด้วย เป็นอีกหนึ่งการเปิดโลกของ Lisa ที่ก้าวข้ามความเป็นไอดอล k-pop ไปในระดับสากลในระดับโลกกันแล้ว เพราะเขาบอกไว้เลยว่านี่คือ Lisa Musician นั่นเอง คลิปนี้เราต้องขอตัวลาแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ อันยอง